โอเคฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้จะมา เอ่อทำ high rank ครับผม เออให้ผมลืมบอกไปผมว่าผม เออทำไปหมดแล้ว เออ เลยต้อง มาตั้งแต่หกดาวผมแต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็คุยเคลียร์ quest เหมือนเดิมครับผม แล้วก็แต่ว่าผม ผมจะมาสอนสอนวิธีการทำชุดเรืองแสงครับผมก็ อันดับแรกครับผมทุกคนจะต้องทำชุดมาก่อนหนึ่งชุดนะ ผมจะขอยกเป็น <laughs> ชุดที่มันน่าจะเห็นผลมากที่สุดก็คือชุดของรอยัลดูดอสครับผม อยู่ไหนวะแป๊บนึงหาก่อนครับผม อ่านี่ไงดูดอส แต่เขาว่าเห็นตรงสีเหลืองๆไหมเนี่ย เนี่ยอาจจะเป็นสีเหลืองๆแบบเนี้ย ดูดอส เออใช่สงสัยผมว่าเซตนี้ผมเอามาเออเซตนี้มันเป็นเซตผมเอามาจากไหนผมเอามาจากใน YouTube ครับผม เป็นเซตของดาบใหญ่นะ มี skill Fast Charge Passive Down แล้วก็ คีดอครับผม แล้วก็มี damage บวก M ด้วย โอเคเนี่ยผมพอเราได้ชุดแบบนี้มาแล้วใช่ไหมเราก็เข้าไปที่ เข้าไปที่กล่องครับผม ไปที่ Charge Equipment ไปที่ ตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้ไม่ได้เหรอ โอเค ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่ได้เราก็ไปเปลี่ยนชุดครับผม ก่อนมีชุดไหนที่มันน่าจะเห็นผลได้มากสุด ผมผมว่าน่าจะเป็นของจาก high rank นี่แหละน่าจะเห็น น่าจะเป็นของจาก high rank เนี่ยทำไมผมขอหาชุดลูดอสก่อน ชุดลูดอสจะเขาจะลูดอสจาก high rank นี่ไง มีชุดของโคโค่แล้วก็ ตัวปกติครับผม โอเค นี่ครับผม นี่ไง เห็นไหมมัน มันจะตั้งแต่ high rank ครับผม ไปที่นี้ นี่ไง มันจะมีของอันเนี้ย เห็นไหมอันสุดท้ายเลย โอเค แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับผม มันจะมีคำว่า helmet place garlet vest แล้วก็ red chest red กินอะไรอย่างนี้แหละ ก็คือส่วนหมวก ส่วนเสื้อ ส่วนถุงมือ ส่วนกระโปรง <laughs> อย่างนี้ก็แล้วกันนะ ส่วนรองเท้ากางเกงครับผม รองเท้ากับกางเกงจะรวมเป็นอันเดียวกันนะผม ก็ไปที่ตรงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยเริ่มมาข้างล่างสุดเลย แล้วก็จะเห็นอันสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมจะเปลี่ยนสีครับผม นี่ไงเห็นไหม ก็เปลี่ยนมาเลยครับผม นี่ ดูดูดูมันเปลี่ยนสีตลอดเวลาด้วยนะ เห็นไหม ดูผม ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเล่น multiplayer นี่ก็โคตรจะสวยครับผม โอเคก็จบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย